สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel bobbi's Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักสำหรับเดือนมิถุนายนกัน สำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะว่าตัวเองอยู่ลัคนาราศีอะไร คุณสามารถเลื่อนลงไปเช็คได้ที่ description box ข้างล่างได้เลยนะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงที่ผ่านมาความรักของคุณเนี่ยเป็นไปได้แบบที่มีแต่ความเสียใจเนาะ เรามักจะไปเจอกับความรักที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถที่จะให้ความรักเราได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะมีครอบครัวหรือว่าอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าตัวของเราอะเหมือนต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องขอความรัก หรือว่าเป็นฝ่ายเราที่วิ่งไล่ตามความรักนะคะ มันไม่มีในเรื่องของความรู้สึกตรงกันอะความรู้สึกที่ว่าอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันสักเท่าไหร่ มีแค่เราฝ่ายเดียวที่เป็นคนพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ มีแค่เราฝ่ายเดียวที่เป็นคนที่พยายามอยากที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วการจบลงของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัวของคุณเสียใจมากๆ มันไม่ใช่แค่การเสียใจอย่างเดียว บางคนเนี่ยออกแนวแบบเสียเงิน เสียทอง เสียหน้าที่การงาน เสียโอกาสดีๆในชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้คุณเข็ดอะ คุณรู้สึกกลัวมากๆเลยกับในเรื่องของความรัก คุณไม่รู้ว่าการเปิดใจหรือว่าการให้โอกาสใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์หรือเปล่า เรารู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณค่อนข้างมีความสุขกับการอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง คือการมีจินตนาการถึงความรักที่ดี คิดทุกอย่างอยู่ในหัวของเรา มีความฝัน มีความรู้สึกที่ว่า เออ เนี่ย คนแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกับเราเนาะ หรือว่าถ้าสมมติเราไปสถานที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมีการ imagine ว่า อุ๊ย ถ้าเรามากับคนรักของเราอ่ะ มันจะโรแมนติกแค่ไหนนะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีในเรื่องของความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ แต่ไม่ได้กลับมาเป็น action แบบ real time ในชีวิตจริงนะคะ เรารู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมถึงขนาดที่ว่าจะมีใครในชีวิตจริงสักเท่าไหร่ในตอนนี้ ออกแนวแบบได้แต่คิดอยู่ในฝันของตัวเองอยู่ในจินตนาการไปก่อน คนที่เรารู้สึกว่ากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้เนี่ย ก็เป็นคนเก่าๆได้นะ หรือไม่นะคะ ก็สามารถเป็นคนใหม่ๆได้เหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างเน้นไปทางคนเก่าๆมากกว่า คนคนนี้นะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีเมษ แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เรามองว่าคนคนนี้เนี่ยการเข้ามาของเขา มันทำให้คุณรู้สึกกลัวมากๆเลยอะ มันมีความกลัว มันมีความรู้สึกว่า โห จะเจ็บซ้ำซ้อนอีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่สามารถที่จะ move on จากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้ คุณอยากที่จะเดินออกมาจากความเจ็บปวด อยากที่จะมีชีวิตที่มันมีความสุขมากกว่านี้นะคะ แต่ว่า เรารู้สึกว่า สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้คุณเสียศูนย์มากจนเกินไป มันต้องใช้เวลาอีกเยอะ ในการที่จะกลับมาเต็มร้อย เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยออกแนวเหมือนกับ ต่อให้คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตก็ได้เป็นแค่เพื่อนกันหรือว่า คุณก็มีกำแพงสูงมากๆอ่ะ จนเขาไม่สามารถที่จะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นคนใหม่ก็ออกแนวคือเป็น friend zone กันไปเลยอ่ะ คือคุณรู้สึกโอเคเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะเกินเลย ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น คุณก็จะ มีการตัดอะ มีการแบบ disconnect ไปเลยนะคะ พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกว่าฉันไม่ได้ชอบเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยไป คือมันมีการปฏิเสธตัวเอง มันมีการที่แบบ เราพยายามในการที่จะเอาตัวเองออกมาจากความรู้สึกดีๆนะคะ เรามองว่าตัวของคุณในตอนนี้เนี่ยออกแนวแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดอะ คือมันเหมือนกับ ต่อให้เรารู้สึกเหงา ต่อให้เรารู้สึกว้าเหว่ในบางครั้ง แต่มันเป็นจุดที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุด เพราะ แน่นอนอยู่แล้ว คุณรู้ว่าคุณสามารถหาความสุขให้ตัวเองได้ในตอนไหน ถ้าเหงาก็ออกไปช้อปปิ้งสิ ถ้าเหงาก็ใช้เงินในการแก้แก้ไขปัญหาสิ อะไรอย่างเงี้ยไป แต่คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปอยู่ในสถานะที่ รอคอยให้ใครสักคนเนี่ยกลับมาตอบข้อความ หรือว่ารอคอยใครสักคนให้กลับมาบ้านได้อีกแล้วอะ เรารู้สึกว่าคุณไม่สามารถรับความเจ็บปวดจากความผิดหวังได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันออกแนวเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามฮีลใจของตัวเองไปซะมากกว่า แล้วก็บางคนนะ เป็นจังหวะหนึ่งที่เรามองว่าตัวของคุณน่ะอยากที่จะ เพิ่ม skill ให้ตัวเองนะคะ อาจจะมีการไปเรียนคอร์สเพิ่มเติม หรือว่าถ้ายังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ตอนนี้ก็ออกแนวแบบไปทุ่มเทให้กับการเรียนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยไป เพราะว่ามันเหมือนกับเราพยายามใช้ความเจ็บปวด พยายามใช้ความผิดหวังในชีวิตของตัวเองในการผลักดันตัวเองให้ไปข้างหน้าได้ เรามองว่าตอนนี้คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อยากที่จะเอาความสำเร็จของเราเนี่ยแหละเป็นการตบหน้าคนเก่าๆที่เคยทำร้ายเราเอาไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวไปนะ เรารู้สึกว่าในวันหนึ่งนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อม ก็จะมีคนดีๆเข้ามา ตอนนี้ไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ อยู่ให้เป็นความสุขของตัวเองไปนะ พยายามที่จะมีความสุข ความสุขของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเรา สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ abundance จะกลัวอะไรคะ คุณเนี่ยมีทั้งในเรื่องของเงิน มีทั้งเรื่องของโชคลาภเข้ามาตลอดเวลานะ มีพร้อมเลยอะ ไม่จำเป็นต้องกลัว ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีเงินเนี่ยสิคะ ร้องไห้แน่นอนเลยเนาะ Change การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีคนดีๆ คนที่เรารู้สึกว่าใช่ที่สุดสำหรับคุณเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องพยายามรีบที่จะฮีลตัวเองในการที่จะเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามา คนที่อาจจะเป็นคู่ของเราจริงๆก็ได้นะคะ You deserve love นะ ต่อให้คุณจะไปเจอกับความรักที่ไม่ค่อยสมหวังมาหลายๆครั้ง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เหมาะสมที่จะได้เจอความรักที่ดีนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเนี่ยดีไม่พอ หรือว่าบางคนเนี่ยออกแนวเหมือนกับรู้สึกเครียดมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าตัวเองไม่ตรงตาม beauty standard นะคะ คือหลายๆคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าคนเก่าๆที่เขาเคยทิ้งเราไป หรือว่าคนเก่าๆที่เขา ที่เขาเหมือนกับ ยังไงดี ไม่เลือกเราอะ เพราะว่าเราไม่ได้สวย ไม่ได้หล่อตามแบบฉบับที่ควรที่จะเป็น เราไม่ได้ผอมมากพอ เราไม่ได้มีกล้ามอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขา เขาไม่ได้รักเราในแบบที่เราต้องการนะคะ แต่ ในตอนนี้เนี่ย การที่คุณกลับมารักตัวเอง การที่คุณกลับมาดูแลตัวเองนะคะ มันคือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดโอกาส ให้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความพร้อมมากพอ ให้คุณเนี่ยไปเจอกับคนที่เขาจะเข้ามารักคุณด้วยหัวใจนะคะ ไม่ใช่มารักคุณด้วยแบบรูปร่างหน้าตาภายนอกหรือว่า physical นะ Religious factors นะคะ เรารู้สึกว่า หลายๆครั้งที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของคุณ ความรักของคุณ มันมีในเรื่องของความต่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันทำให้มันมีความขรุขระเกิดขึ้นนะคะ ความต่างตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับเขาไม่ค่อยยอมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณในขณะเดียวกัน คุณเนี่ยก็พยายามมากมายเหลือเกินในการที่จะแบบเข้าหาเขาในการทำยังไงก็ได้ที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ แต่คนเรามันไม่สามารถปรบมือข้างเดียวได้อะเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ไม่สามารถไปต่อได้ เพราะมีแค่คุณคนเดียวที่พยายามที่จะพุชความสัมพันธ์ This could be the one อีกไม่นานนะคะ คุณก็จะได้เจอกับใครที่คุณรอคอยมาโดยตลอด คนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ ขอให้คุณเนี่ยพยายามรักตัวเองให้มากพอ ในวันนั้นล่ะค่ะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่เนาะ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันมี มันมีจังหวะที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีจังหวะที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเหมือนกัน มันมีความรู้สึกที่ตอนนี้คุณพยายามมากๆเลยในการที่จะ balance ในเรื่องของอารมณ์ของตัวเอง เพราะว่าคุณเองก็รู้สึกว่าคุณก็แรง ส่วนคนที่คุณคุยด้วยอยู่ก็แรง เพราะฉะนั้นบางทีเวลามีปัญหาหรือว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกันอ่ะ มันก็สามารถจะปะทะกัน แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับหันหลังให้กันได้แบบง่ายมากๆเลยนะ ในตอนนี้เนี่ย เรามองว่าตัวของคุณรู้สึกเครียดอะ มันมีความรู้สึกเครียด มันมีความรู้สึกกังวล เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับมีแค่เราแค่คนเดียวอะ ในการที่เหมือนกับ รู้สึกถึง ถึงในด้านของจิตใจ รู้สึกถึงในด้านของแบบ ในเซน ในความเซนซิทีฟอะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูเหมือนกับ ตัวเขาไม่ค่อยแคร์อะไรสักเท่าไหร่ อีกฝ่ายหนึ่งดูเป็นคนที่จะพูดจะทำอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาไม่ใช่คนละเอียดอ่อน ไม่ใช่คนที่จะมานั่งใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น เพราะฉะนั้น บาง action ของเขาอะ มันมากระทบใจของคุณโดยตรง แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเริ่มมาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า ตกลงจริงๆแล้วอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเคยคิดถึงความรู้สึกของเราไหม หรือว่าเขาเคยคิดถึงในแง่ของความจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม เราคืออะไรในชีวิตของเขานะคะ มันเป็นคำถามแบบนี้ที่เกิดขึ้น แล้วมันเป็นความคิดมากที่ทำให้ตัวของคุณเริ่มที่จะสร้างกำแพงให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ รวมถึงมันมีเหตุการณ์ที่อย่างที่บอกอ่ะ คือมันมีในเรื่องของการ ไม่ลงรอยเกิดขึ้น มันมีในเรื่องของความเห็นที่ไม่ตก เอ่อ ที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้น แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยกับการไปต่อในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าบางทีอ่ะมันก็มีแค่ฝ่ายคุณที่เหมือนมีความกระตือรือร้นมากๆ เหมือนแบบพยายามมากๆในการที่จะสรรหาคำพูดหรือว่าพยายามหาโอกาสให้ได้ใช้เวลาร่วมกันได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย พอถึงเวลามันเหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ในสายตาของคุณมันไม่มีความ balance กันเลย เพราะมันมีแค่ฝ่ายคุณแค่คนเดียวในการที่จะเป็นผู้นำในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อข้างหน้าได้ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังเหมือนกับ โอเค ก็ยังไงก็ได้ มีคุณในชีวิตก็ดี ไม่มีคุณในชีวิตก็ดี คือเขาก็ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตในชีวิตโสดของเขา และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือเหมือนกับเขาเองก็ยังมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ มีแฟนเก่า มีคนเก่าๆในชีวิตด้วยนะคะ เลยทำให้ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันอยู่ในจังหวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคุณเลยเหมือนกัน คนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาสามารถเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คนคนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคือตัวของเขาอ่ะเขาเขามีความที่ เขาเขาคิดว่าตัวเองพร้อมอยู่พอสมควรน่ะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาสามารถเลือกได้ เขาอยากที่จะเลือกคนที่เหมาะสมกับเขา เขาอยากจะเลือกคนที่สามารถอยู่ข้างๆเขาได้ โดยที่เขาไม่อายใคร แล้วทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาตอนนี้กำลัง offer โอกาสดีให้เขาทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้อ่ะเขาอยากที่จะได้ offer ที่มันดีที่สุด คุณคือหนึ่งในตัวเลือกของเขา เขาเองก็มองมองคุณอยู่ ใช่ว่าเขาจะไม่สนใจคุณนะคะ เขาก็สนใจในตัวคุณแหละ เพียงแต่ว่า เขาเองก็ยังมีการให้ความสนใจกับอีกหลายๆคนอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ได้มา มันมีแค่ตัวของคุณในการที่จะพยายามพุช แล้วก็มีคุณที่ใส่ความรู้สึกมากจนเกินไป ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องที่เอ่อยากมากๆเลยสำหรับคุณในการที่จะ move on นะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะ move on คนคนนี้ก็เหมือนรู้อะว่าคุณจะ move on แล้วเขาก็พยายามที่จะดึงคุณเอาไว้ แล้วทุกครั้งที่เขาดึงคุณเอาไว้ คุณก็พร้อมที่จะกลับมา แล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เป็นเหมือนกับวนเวียนเป็น เป็น เป็นวงจรอย่างเงี้ย คือ เป็นวงจรที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามทุ่มความสนใจให้กับเขาดูแลเขาดีมากๆ เขาก็จะไม่สนใจคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเย็นชา คุณเริ่มถอยห่าง เขาก็จะมาทำดีกับคุณ พยายามดึงคุณเข้าไป แล้วคุณก็กลับไปหาเขา อย่างเงี้ย คือมันไม่มีการ move on อย่างจริงจังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถามว่าเขาจะจริงจังกับคุณเร็วๆนี้ไหม เรามองว่าตอนนี้ยังเลยนะ ยังไม่มีโอกาสที่คนคนนี้จะจริงจัง เพราะมันอย่างที่บอกอะ คือเขายังอยากที่จะเลือกอยู่ ถ้าสมมุติว่าตัวของคุณมีความอดทนมากพอนะคะ เราคิดว่าก็ยังมีหวังนะ มีหวังที่คุณสามารถที่จะสามารถที่จะเอาชนะใจคนคนนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณรอไหวไหม นั่นแหละอีกคำถามหนึ่งเลย ซึ่งเป็นคำถามที่แบบ อืม ต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ เพราะว่า ในวันนี้เรายังทุกข์ขนาดนี้เลยอะ แล้ววันข้างหน้าที่เรา มันยังมาไม่ถึง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ ว่าเขามีอะไรที่จะบอกเราหรือเปล่า สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Idyllic Times นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของความสุข ความสุขที่คุณเองควรที่จะมีนะคะ เรารู้สึกว่าไพ่อยากให้คุณพยายามที่จะหาความสุขออกนอกจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะ บางทีเนี่ยลองไปหากิจกรรมอะไรใหม่ๆ ลองไปใช้เวลากับเพื่อนให้มากขึ้น ใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น หาอะไรที่มันมาดึงดูดความสนใจเราไปจากความสัมพันธ์นี้ดีไหม เพราะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถมองเห็นอะไรในมุมที่มันกว้างมากขึ้น หรือว่าสามารถที่จะ move on ได้ง่ายกว่าเดิมก็ได้นะคะ Root ยิ่งคุณพยายามใช้เวลากับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบหยั่งลึกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่ามัน toxic มากจนเกินไปอ่ะ มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอนรากออกมา เราควรที่จะรักตัวเองให้มากๆ แล้วก็พยายามดึงตัวเองออกมาในวันที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันทำร้ายใจของเรามากจนเกินไปนะคะ Free yourself นะ ดูสิ ไพ่สามใบขึ้นมา ไพ่พยายามบอกให้คุณเนี่ยดึงตัวเองออกมาเลยเนาะ เพราะว่าคุณเอาตัวเองไปผูกติดกับอีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ ไพ่ใบนี้เองก็เหมือนกัน free yourself นะคะ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความ toxic ตรงนี้นะ อย่าเอาตัวเองไปใส่ไว้กับความรู้สึกถึงความคลั่งรักหรือว่าความรู้สึกที่ว่ายังไงก็ต้องมีโอกาสระหว่างเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย พยายามปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อยๆไปในตามแบบที่มันควรที่จะเป็น ถ้าอะไรที่มันจะใช่อ่ะมันก็จะใช่ แต่ถ้าสมมติอะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา ต่อให้เราพยายามกอดมันไว้สักแค่ไหนอ่ะ มันก็มีวันหลุดมือไปตลอดอยู่แล้วนะคะ Flirt เพราะช่วงเวลาที่เขาดีกับคุณมันดีมากๆ มันทำให้คุณใจสั่น มันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมา มันก็เลยทำให้ยากมากๆเลยกับการ move on ในบางคนเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าชีวิตอะมันเศร้ามากๆ มีเรื่องเข้ามาแล้วไม่มีใครที่สามารถที่จะมาเป็นคนที่รับฟังคุณได้ แต่คนคนนี้เหมือนกับเขาคอยรับฟัง แล้วก็เขามีการ take action บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจมากๆ และไอ้ความประทับใจตรงนี้เนี่ยแหละที่มันคอยหักล้างความคิดที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ดีหรือว่าข้อเสียของเขาอ่ะมันมาหักล้างหมดเลย ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินออกไปจากเขาได้นะคะ Let go of control issues เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญและคุณต้องการสิ่งสิ่งนี้มากที่สุดก็คือการพยายามปล่อยวางนะคะ พยายามปล่อยความสัมพันธ์ให้มันค่อยๆไปในแบบที่มันควรที่จะเป็นอย่างที่บอกคือ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามทางที่เราต้องการได้นะคะ บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันต้อง go with the flow อะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใจของเขาให้เขามาชอบเราในวันนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้เนี่ย มันดูค่อนข้างตึงเครียดนะ เรารู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ตัวของคุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองหลายๆครั้งเลยแหละว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมัน toxic มากจนเกินไปไหม หรือว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันยังน่าที่จะไปต่อข้างหน้าไหม มันมีความเหนื่อย มันมีความรู้สึกที่ว่าไม่เติมเต็มเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วมีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์น่ะ อาจจะเป็นฝั่งคนรักของคุณก็ได้นะคะ ที่เขามีความโดมิเนนต์มากๆเลย คือมีความเป็นผู้นำมากๆ แต่เป็นผู้นำในลักษณะที่ไม่ค่อยฟังใครอะ แล้วก็ เหมือนกับจะทำอะไรคือฉันถูกไปหมด มันก็เลยทำให้คนที่ตาม คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะบางทีการที่เราพยายามที่จะบอกเขาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เรารู้สึกจริงๆข้างในใจ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากรับฟังหรอก แต่เราคิดว่าถ้าอย่างน้อยเขารับฟังบ้าง มันน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอเขาไม่รับฟัง มันก็กลายเป็นว่า เราเองไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ และเราก็กลายเป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นฝ่ายผิดตลอดอะนะคะ ไม่มีใครที่สามารถทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เราเป็นฝ่ายผิดได้ตลอดชีวิตจริงไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ตัวของคุณ ลึกๆแล้วเหมือนกับพยายามที่จะไม่สนใจในเรื่องของความรักมาก คือถามว่ายังอยู่กับคนรักได้ไหม ก็ยังอยู่ได้นะ แต่ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกโรแมนติกเนี่ย มันเหมือนกับค่อยๆหายแล้วก็ค่อยๆจางไป มันออกแนวเหมือนกับเรา shift focus ของเราทั้งหมดอะไปในเรื่องของการเงิน ไปในเรื่องของ materials อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า สิ่งที่คนรักสามารถให้เราได้ สิ่งที่เราสามารถให้กับคนรักได้ โดยลืมในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัว ลืมในเรื่องของความรู้สึกแบบโรแมนติกไปนะคะ เรารู้สึกว่าตัวคนรักของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่เหมือนกับ การถูกเลี้ยงดูของเขาด้วย หรือว่าการที่เขาอาจจะมีฐานะที่ต่างจากคุณมากๆอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่เป็นผู้นำ แล้วเขามีสิทธิ์ตัดสินใจ เขาเป็นฝ่ายที่ เหมือนกับต้องดูแลคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาต้องการให้คุณทำ หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้มันเป็นน่ะ มันเหมือนกับต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้นน่ะ ถ้าสมมติไม่เป็นแบบนั้น คือถือว่าผิดทันที แล้วเขารู้สึกว่าทางที่เขาทำมันถูกแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงว่าใจคนตามหรือว่าใจคนที่โดนถูก กระทำเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วทุกครั้งที่มันเหมือนกับมีปัญหาเกิดขึ้น หรือว่าเขาเห็นว่าคุณไม่พอใจคุณน้อยใจเกิดขึ้น เขาก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับค่อนข้างรำคาญอะว่าทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยทำไมถึงทำให้เป็นปัญหาใหญ่ๆ จนกลายเป็นว่าแผลที่มันเล็กๆอะมันค่อยๆปริขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวของคุณน่ะเหมือนกับตอนนี้เริ่มรู้สึกละว่า เอ๊ะ option ต่อไปมันคืออะไร ถ้าสมมติว่าเราคิดอยากที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ หรือถ้าคิดอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ จะทำยังไงให้เราทุกข์น้อยที่สุด เพราะเราก็รู้แหละว่าคนรักถามว่าเขามีส่วนที่ดีไหม เขาก็มีส่วนที่ดีเยอะแยะเลยนะ คนรักของคุณน่ะ คือออกแนวเป็นคนที่แบบเหมือนคอยปกป้อง เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆอะนะคะ เขาไม่เคยให้คุณลำบากเลยก็จริง แต่มันเหมือนกับมันก็มีข้อเสียของเขาอะที่พอถึงเวลาอย่างเงี้ย ตัวของคุณก็พยายามที่จะ balance ตัวของคุณก็พยายามที่จะมานั่งคิดว่า เออ ตกลงแล้วข้อดีหรือข้อเสียของเขามากกว่ากัน ตอนนี้มันยังมีข้อดีมากกว่าข้อเสีย ต่อให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆ ต่อให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันบั่นทอนจิตใจบางทีเหมือนกันเวลาสิ่งที่เขาทำกับเราอะแต่คุณก็ยังเห็นข้อดีของเขา และคุณยังเห็นถึง potential ในอนาคตร่วมกันอยู่ มันก็เลยทำให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ต่อ แต่คุณเองก็อาจจะแอบแบบมีการมองไปถึง option อื่นๆด้วยนะคะ option ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ ถ้าสมมติวันหนึ่งมันไม่ไหวจริงๆ ต่อให้แบบรักกันแค่ไหน ต่อให้แบบเขาจะมีข้อดี แต่ถ้าวันนั้นมันไม่ไหวจริงๆ เราจะมีทางเดินตรงไหนได้บ้าง อะไรเงี้ย มันจะเริ่มมีความคิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นมา เรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะไม่ใช่การคุยกันแบบเปิดอก เพราะดูจากไพ่แล้วคนรักของคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่ยอมรับความจริงได้มากนักนะคะ เป็นคนที่ออกแนวเหมือนกับสมมติคุณพูดอะไรไปอ่ะ เขาจะเริ่มมีการ defense ละ เขาจะเริ่มมีการปกป้องตัวเองเกิดขึ้น แล้วมันกลายเป็นว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมอะ ถ้าสมมติต้องไปพูดกับเขาถึงเรื่องปัญหาที่มันมีจริงๆนะ คนรักของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุดินได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีกุม และลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับต้องพยายามเนาะ ต้องพยายามมากๆ พยายามใจเย็นกับเขาละกัน คือถ้าสมมติเขาร้อนมาเราก็ต้องเป็นเหมือนน้ำนะคะ ที่คอยแบบปลอบโยนอะไรอย่างเงี้ยไป แต่ถ้าสมมติวันนึงถ้าไม่ไหวจริงๆก็เดินออกมานะ ถ้าสมมติความสัมพันธ์มัน toxic แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันฝืนมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะ ว่าเขามีอะไรที่จะบอกเรา สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Guide ไพ่ใบนี้บอกเราบอกว่าคนรักของคุณน่ะเขามองคุณว่าเป็นเหมือนเด็กน้อยมากๆ เป็นเหมือนคนที่เขาต้องคอยดูแล เป็นคนที่มีความอ่อนแอมากกว่า เป็นคนที่เหมือนกับเขาไม่ค่อยไว้ใจให้คุณไปใช้ชีวิตด้วยตัวของตัวเอง มันก็เลยทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเขามาบงการชีวิตของคุณมาควบคุมมากจนเกินไป จนทำให้ตัวของคุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ถามว่าเขาที่เขาทำไปเนี่ยเขามีเจตนาที่ไม่ดีไหม เรามองว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ แต่ว่ามันออกแนวมาจากความห่วงที่มากเกินไป ด้วยความห่วงตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาอยากที่จะไกด์ให้คุณเนี่ยไปในทางที่เขาคิดว่ามันถูกต้องที่สุด แต่บางทีสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกต้องที่สุด มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ Investigate นะคะ ก็เป็นจุดที่ตัวของคุณต้องมานั่งตั้งคำถาม แล้วก็ให้คำตอบกับตัวเองได้แล้วว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันยังควรที่จะไปต่อข้างหน้าไหม หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันยังมีทางไหนที่ทำให้มันมีความ toxic น้อยลงกว่าเดิมได้ไหมอะนะคะ มันเป็นจุดที่คุณเองต้องพยายามหาคำตอบ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขในในเวลาเดียวกันด้วยอะ ต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้นะคะ Pay attention to the red flags นะคะ มันมีสัญญาณหลาย ๆ อย่างที่ขึ้นมาเตือนคุณนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์มันทำให้เราฝืนตัวเองมากจนเกินไป ตรงนั้นแหละค่ะที่คุณต้องพยายามที่จะดึงตัวเองออกมา แล้วพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันเฮลตี้มากกว่าเดิมเนาะ ถ้าคุณคิดว่าไม่สามารถคุยกับคนรักให้รู้เรื่องได้ถึงสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าสิ่งที่เขาควรที่จะทำให้กับคุณ มันก็ต้องแก้ที่ตัวเองเหมือนกันนะ บางทีต้องแก้ที่ mindset ของตัวเอง ถ้าคุณคิดอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อ แต่ถ้าสมมติคุณคิดว่า โอ้โห ไม่ไหวละ ก็เดินออกมานะคะ เพราะถ้าสมมติเราคิดว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของตัวเองได้ ไม่มี ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะยังอยู่ด้วยกันต่อ แล้วต้องเป็นทุกข์ด้วยกันทั้งคู่เนาะ Getting to know each other นะคะ ยิ่งคุณสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนก็ยิ่งเห็นตัวตนอีกฝ่ายมากเท่านั้นนะคะ ต้องพยายามเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะ มัน มันเหมือนกับชีวิตคู่หรือว่าการอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการเรียนรู้กันไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ วันนี้คุณอาจจะยังปรับตัวเข้ากันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวันข้างหน้าคุณอาจจะปรับได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามไปด้วยกัน เอ่อ ไม่ใช่แค่ฝ่ายคุณแค่คนเดียวที่ต้องเป็นฝ่ายพยายามนะ ต้องเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันถึงจะไปรอดเนาะ Children นะคะ เอ๊ะ หลายๆคนเนี่ยมีในเรื่องของเด็กๆมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ตัวของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าบังคับคุณหรือว่าให้คุณไปซ้ายให้คุณไปขวาเนี่ยคุณยังพอไหวนะ แต่จะมาบังคับลูกมาบังคับ คนที่คุณแบบรักมากๆอะไรอย่างเงี้ยคุณทนไม่ได้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คุณเนี่ยต้องก่อกบฏขึ้นมานะคะ หรือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เพราะคุณคิดว่ามากจนเกินไปนะ อันนี้ก็ต้องพยายามคุยกันให้มากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นการแบบเอฟเฟกต์กับตัวเด็กๆนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังกันแบบสนุกๆ ฟังแบบ entertain กันไปแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เจอกันคลิปต่อไปค่ะ